ยังงงคืออะไรวิจารณ์สนั่นโซเชียลให้รับแก้ไข ดราม่าถล่มตลกดังนายคอมเมเดี้ยนวงวันดรีม ถ้าไม่รักจะปล้ำแรงเตือนยังคิดไม่ได้อีก ตลกดาวรุ่งคนดังนายคอมเมเดี้ยนนอกจากโพสต์ลงอินสตาแกรมว่า คืองงนะเนี่ย ยังโพสต์ชมโพสต์ดราม่าลงติ๊กต็อกโดยแคปคอมเมนต์ชาวเน็ตถล่มเนื้อหาเพลง ถ้าไม่รักจะปล้ำของนาย คอมเมเดี้ยนและวงวันดรีมโดยเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นโซเชียล พร้อมแคปชั่นว่า ไปกันใหญ่แล้วเด้อเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเธอไม่ใช่คนดี เครื่องหมายสี่เหลี่ยม challenge เธอไม่ใช่คนดี เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโอเนดรีมทีคอมเมเดียน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมนายเดอะคอมเมเดียน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมวันดรีมเดอะเมเดียน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมคอนเสิร์ตเครื่องหมายสี่เหลี่ยมถ้าไม่รักจะปล้ำและยังเขียนข้อความอีกว่า คืออะไรครับเนี่ยและอีโมจิเอามือปิดหน้า โดยคอมเมนต์ดราม่าถล่มเข้ามาเตือนถึงเพลงดังกล่าวไม่เหมาะสม อาทิ ลองนึกว่ามีลูกสาวแล้วมีคนส่งเพลงนี้มาให้คิดว่ามันสื่อถึงอะไร ไม่ใช่คนโลกสวยแต่คนสาธารณะทำไมคิดว่ายุคนี้ไปเอาตักกะคาเฟ่ห้าสิบปีก่อนมาเล่น สังคมเขาเปลี่ยนไปแล้ว ยุค สิบถึงยี่สิบ ปีก่อนคงตลกขำๆกันได้ยุคเปลี่ยนไปขนาดมุกตลกคุกคามทางเพศยังเล่นน้อยลง เขาก็พูดไม่นะทำไมถึงเอาประเด็นนี้มาทำเป็นสิ่งบันเทิงเหรอมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตจริงและคนโดนเขาเจ็บปวดมากถึงขนาดต้องพบหมอบำบัดเลยนะ งงกว่าคือแปะป้ายโลกสวยคือถ้าโลกแกมันอุบาทก็ควรจะโลกสวยบ้างเถอะ อย่างน้อยกับประเด็นอาชญากรรมแบบนี้ เพิ่มความเป็นคนกันหน่อย โดยงานนี้มีชาวเน็ตเข้ามาเตือนในโพสต์ดังกล่าวอีกรัวๆบ้างก็บอกว่ายังคิดไม่ได้อีกอาทิ ก็ยังคิดไม่ได้ พี่ลองอ่านซ้ำๆสักสิบรอบหรือให้คนอื่นอ่านให้ฟังก็ได้ค่ะเผื่อพี่จะตกตะกอนซัมติง ยังยังอีก คอมเมนต์เป็นเอกฉันท์ไปในทิศทางเดียวกัน ก็ยังคิดไม่ได้ พี่ยังไม่เข้าใจหรอคะ พี่ผมว่าพี่แก้ไขเถอะ อยากให้พี่เอาเพลงนี้ไปปรึกษาคนรอบข้างที่เป็นวัยรุ่นสมัยใหม่ ให้เขาได้ลองอธิบายดูนะคะว่าเพลงนี้เป็นยังไงอาจจะทำให้พี่เข้าใจได้มากขึ้น ถ้ามีคนรู้จักฟังเพลงนี้อยู่หนูคงไม่กล้าอยู่ใกล้คนนั้นเลย เป็นต้น